ครั้งแรกกับการลงเกาะร้านดอกไม้นะครับผมที่เกาะจะมีจุดกางเต็นท์หรือว่ามีหมึก ให้ตีไหมนะครับ ครั้งแรกนะครับอันนี้มาเรือรอบบ่ายโมงไม่มีเรือออกนะครับเรือออกบ่ายสองมารอตั้งแต่ บ่ายโมงนะครับผม ตอนนี้รู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกชอบครับนั่งหลัง
นั่งหลังชอบไหม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะ ข้ามไปเกาะร้านดอกไม้นะครับผมก็คือจะต้องไปหาเรือที่เกาะสีชังก่อนนะครับ เพื่อที่จะข้ามจากเกาะสีชังไปเกาะร้านดอกไม้ครับเพราะว่าไม่มีเรือประจำไปนะครับผมก็ติดต่อไว้แล้วครับทางนู้นนะครับในราคา600-700 บาทประมาณนี้นะผมนะครับเดินทางก่อนประมาณครึ่งชั่วโมง ตอนนี้เราถึงกันที่เกาะสีชังแล้วนะครับทุกคนครับ ก็คือขึ้นเรือนะครับจากเกาะลอยมาเกาะสีชังแล้วก็ มาต่อเรือเล็กอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ให้เรือพาเราเข้าไปที่เกาะร้านดอกไม้นะทุกคน เรือเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคน โยนไปเลยพี่
ฉิวแตกมา
เป็นไงพี่รู้สึกไงวันนี้
แตก สุดยอด
นะครั้งแรกเลยนะ
เดี๋ยวมันแน่นอน
มาแน่นอน <laughs> นี่ครับสมุนเรานะครับผม น้องตั๊ดนะครับผมวิ่งเดียวเลย แตกครับพี่นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นเดี๋ยวเรามาสอบถามความรู้สึกน้องต๊อบครับน้องต๊อบนี่ ถือว่านานแล้วครับไม่ได้มาออกรายการกับเราแล้วผม <laughs> ไม่รู้ไปไหนต่อไหนนะครับผมรอบที่แล้วไปไหนกลับบ้าน
กลับบ้านครับ
ครับลพบุรีช่วงลอยกระทงกันนะ
ช่วงลอยกระทง ไป4 วันครับ
ไปลอยกระทง4 วันนะนอนไหม
นอนครับ
นอนไม่นอนเลยลอยกระทงไม่นอนเลยนะครับ
นอนวันละ2 ชั่วโมงครับ
ล่ะ
หลับตาเฉยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
นี่เต็มที่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราลุยเลยครับลุย
ดื่ม เม็กซิกัน
ใส่มานะครับผมเดี๋ยวเขาพาเราเข้าไปนะครับ
อ๋อว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ อ๋อถามดูเฉยๆไตเดี๋ยวตอนมาไต่ก็มานี้ใช่ไหมครับคราวนี้ผม
มาดิ
เบอร์ไต่เบอร์นี้ว่าไต่
ให้มาแล้วให้มาแล้ว
ให้ไปแล้วอ๋อครับไต่ มา เอาอะไรครับเนี่ย ช่วยกันดีอันนี้ก่อนก็ได้ตอนดูก่อนก็ได้ ตอนมาคนละถังนี่
วางนี่เลย
ขึ้นมา มาช่วยกันช่วยกัน
เอาไป
ช่วยกัน ช่วยกัน ต๊อดมาช่วยพี่ทองก่อนต๊อดเนี่ย ขึ้นมาช่วยพี่ทองก่อนค่อยๆทองสองคนทองไปค่อยๆไปทีละอย่าง ช่วยพี่ทองวางแล้วก็
เดี๋ยวรอฟังวน
ไปแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเอาวางที่มันดูปลอดภัยก่อน
อ่ะปล่อย
ครับวางที่มันปลอดภัย แล้วเดี๋ยวเราช่วย พี่ไม่ได้ไปช่วยต๊อด ไม่น่าเลย ตัวละก๊อต
ครับวินาทีที่เหยียบแผ่นดินเกาะร้านดอกไม้นะครับผมมีความรู้สึกว่าสดชื่นมากทุกคน ตอนนี้ก็เย็นๆนะครับไหลมาส่งเรียบร้อย
เฮ้ยว่า
อะไรนะพี่อะไรนะ
ไม่ว่าอะไรไม่ว่าอะไรครับ
อันดับแรกนะครับผมเดี๋ยวเรา ขนของเข้าที่พักก่อนยังไม่รู้จะพักตรงไหนนะครับผม มีหมายหลายหมายอยู่ที่ให้พักนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะพักตรงไหน
นี่เราก็นอนกันตรงนี้แหละ
ที่ไหน
ใช่เหรอพี่เออเนี่ยนอนบนแนว
นอนเนี่ยนะ
นอนนั่นแหละแต่ใครจะนอนก็นอนนะเดี๋ยวพี่ไปนอนนู่น
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราสำรวจหมายก่อนนะครับสำรวจหมาย
ตัดตรงนี้ตัดตรงนี้ตัดนี้เข้าหน้า
สำรวจ เกาะก่อนว่าตรงไหนจุดไหนมีอะไรบ้างนะครับทุกคนครับ โอเคไปลุย ลุยไหม
ลุยครับผมตอสโมเดลครับ
อีกแล้ว
ตอสโมเดล
เปลี่ยนฉายาละ วันนี้สนุกแน่นอนครับเพื่อนๆถ้าน้ำดีมีตัวนี่ก็
<laughs> สนุกนะ
อิ่มอะครับไม่ต่ำกว่า5ตัว
โอเคลุยทุกคนไป ไม่เอาไปดิ เอาไปเลย โอเค อันนี้ถือว่าเปิดหมายใหม่เลยใช่ไหมพี่ <laughs> ครับเกาะนี้สามารถเดินเลาะมาได้นะครับ อ๋อนี่ครับผม เคยมีนานามาอยู่ทุกคนนี่ครับ
แต่ว่าเขาไม่เก็บขยะเลยอะ
มีเต็นท์มีอะไรมีขยะเต็มเลยทุกคน จะเก็บไหวไหมนี่ <laughs> เก็บไหวไหมนี่
เดี๋ยวก็
รู้สึกว่าเหมือนฝนมันเพิ่งลงไว้ใช่ไหมเนี่ยดูจากพื้นเนี่ยเนาะ
ชื้นๆหน่อย
โอ้ยสวยไหม สวยเลย
สวยมากหาดสวย
โหทุกคน
ABC โอ้โห
สวยมากสวยมากครับ
แนวปะการัง
เป็นไงบ้างครับสวยไหม
ดีอะอยากติดเกาะมานานละ
สุดยอดเลยนะ
เบื่อบ้าน
โอ้โหนี่ครับผม สวยมากสวยมากทุกคนสวยมากรอบเกาะนะครับผมนี่ครับ โอเคเลย เดี๋ยวเราไปลุยหาที่พักก่อน โอเค เป็นไงต๊อดเป็นไง เหนื่อยปะ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยสูบบุหรี่มากอย่างเงี้ยแหละมั้ง <laughs> โอเค
ไม่ใช่ feel เมกา
เอาทุกคน <laughs> ขนของเข้าก่อนนะครับเข้าที่พักเรานะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์กันที่หาดนี้เลย เขาเรียกหาดอะไรพี่ตรงนี้
หาด
<laughs>
ร้านดอกไม้เกาะร้านดอกไม้
เกาะร้านดอกไม้นะมันมีสองหาดนะครับ เกาะร้านดอกไม้จะมีสองหาดก็คือหาดอีกฝั่งหนึ่งนะครับกับฝั่งนี้นะครับผม ก็คือสวยครับเนี่ยน้ำดีเลย
ดีเลยดีเลยพี่
น้ำสวยเลยทุกคน
พอพี่พอพี่
ก็เดี๋ยวเราจะตั้งแคมป์ เดี๋ยวเราจะตั้งแคมป์กันที่จุดนี้นะทุกคนครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเต็นท์กางเต็นท์2เต็นท์นะครับ
เป็นไงอะ ดูมุมกล้อง
ส่วนใครที่อยากมาแจมก็มาได้เลยตอนนี้ครับผม เหนื่อยมาก เป็นไงครับ
สบายครับ
สบาย
สบายสิทำงานน้อยอ่ะ
เมื่อกี้บอกเหนื่อย
<laughs>
<laughs> โอเคทุกคนลุยเดี๋ยวกางเต็นท์ก่อน สาธุสาธุสาธุครับขอบารมีพ่อแม่นะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์นะครับผม แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาบริเวณนี้ขอให้มาช่วยคุ้มครองลูกช้างนะครับผม ให้มาช่วยดูแลลูกช้างให้นอนเกาะที่นี่อย่างราบรื่นนะครับอย่าให้มีภัยอันตรายใดๆนะครับผมลูกช้างมาถ่ายทำนะครับ ถ่ายทำคลิปถ่ายทำอะไรก็อาจจะมีคำพูดที่รุนแรงหรือว่าเสียดสีนะครับผม ยังไงก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ให้อภัยแล้วก็ช่วยดูแลลูกช้างด้วยครับผม ครับ เกาะร้านดอกไม้นะครับถือว่าเป็นเกาะที่ค่อนข้างเล็กนิดนึงนะครับผมอยู่บริเวณรอบๆเกาะสีชังนะครับผมก็จะอยู่ใกล้ที่สุดเลยก็คือจะเป็นเกาะขามใหญ่นะครับผม ก็จะเป็นเกาะที่ล้อมรอบเกาะสีชังนะครับผมก็จะมีเกาะร้านดอกไม้ เกาะขามเล็กขามใหญ่นะครับผมแล้วก็เกาะค้างคาวนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่เกาะดอกล้านดอกไม้เนี่ยผมว่านะเส้นผ่านศูนย์กลางน่าจะประมาณสัก200 เมตรนะครับผม คือนี้คือความยาวแล้วก็ความกว้างเนี่ยอาจน่าจะประมาณสัก100 เมตรได้ครับผมคือประมาณ200 คูณ 100 เมตรนะครับผม ระยะทางระยะความกว้างของเกาะนั้นทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับจะมีหาดที่สวยนะครับทุกคนครับ หาดสวยก็น้ำใสเลยทุกคนครับ โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไป กางเต็นท์นะครับเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับก่อนที่จะลุย ครับกางเต็นท์เตรียมอุปกรณ์ก่อไฟก่อน ที่จะลุยพิชิตหมึกกันนะทุกคนนะ โอเคบรรยากาศได้มากทุกคนวันนี้นะครับ ไปเลย ตอนนี้เราจะเอาไม้ครับไม้ที่มีอยู่บนเกาะนะครับผม ลากไปเพื่อที่จะทำเป็น โครงกลางเต็นท์นะทุกคนนะครับ โอเค วาง
ตกหมึกดีกว่า
ตอนนี้เต็นท์เราได้ตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน นี่ครับผมพาไปดูเต็นท์นะครับเต็นท์สนามนะพี่บอยใช่ไหม
ใช่เลย
หลังเท่าไหร่ครับ
299
ฮะ
299
299เหรอ
299กับ399
นี่นะครับผมเต็นท์เรานะผมติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ครับบรรยากาศนะครับค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรามาเล่นรอบกองไฟกัน นะครับ นะ เล่นรอบกองไฟอะ
ได้ครับ ได้ครับพี่
เอาละทุกคน
ขึ้นเกียร์ครับผม
ตอนนี้เต็นท์ได้ตั้งเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็เดี๋ยวเราทำ อุปกรณ์ที่สำหรับจะนั่งกินก่อนพอเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวจะเดินล่าหมึกนะครับผมหาวัตถุดิบเพื่อมา ทำกินกันเย็นนี้นะครับผม วันนี้มีรอบกองไฟครับวันนี้มีรอบกองไฟนะครับทุกคน โอเค ลุย มาแล้ว มาแล้วทุกคนมาแล้วของใหญ่มาแล้วทุกคน ของใหญ่มาแล้วครับ ของใหญ่มาแล้วทุกคน โอ้โห ของใหญ่มาแล้วของใหญ่มาแล้ว อุ้ยของใหญ่มาแล้วของใหญ่มาแล้ว บอสพี่ของใหญ่มาแล้วทุกคน โอ้โห สำรวจหมายเกาะร้านดอกไม้นะครับของใหญ่มานะครับทุกคนครับ โอ้โหดูน้ำครับทุกคนดูน้ำ โอ้ย เอ้ย อย่าให้หลุดเชียวนะครับตัวนี้อย่าให้หลุดเชียว ใหญ่ครับผมเดี๋ยวผมลากขึ้นมาเลยครับตรงนี้ไม่มีแนวหินกั้นนะครับผม โอ้โหพี่บอย สุดยอด สุดยอดนะครับโอ้ย เบิ่มเลยครับผม ปึ๊บโอ้โห คุณผู้ชม ของใหญ่ครับ ของใหญ่มาแล้วของใหญ่มาแล้วคุณผู้ชมครับโอ้โห
โอ้ยสวยเลยสวยเลย
โอ้โห คนครับผม สุดยอดโอ้ย ของใหญ่
ยอด
จับมาหนวดเดียวด้วย
เนี่ยโอ้โห
นะครับ นี่เดี๋ยวนะ
ฝีมือผมเอง
เดี๋ยวนะ
แอบอ้างแอบอ้างแอบอ้าง
เดี๋ยวนะ ฝีมือใคร
โอ้โห
นี่ครับของใหญ่
ฝีมือผมเองผมยกขึ้นมาเขาตกนะ
โอ้ยอันนี้คือครั้งแรกของร้านดอกไม้เลยเนาะ
โอ้โหสวยเลย
โอ้โหโดนของใหญ่ทุกคน
โอ้โห
อันนี้เพิ่งลงได้ประมาณไม่ถึง10 นาที
ลอกตายแล้วไม่มีกับข้าว
โอเคทุกคนสวยงาม
โอ้โห
โอ้โห
ใส่ถุงเลยใส่
พี่บอยมีคู่ป่ะไม่รู้
ฮะมีสิทธิ์
วางแล้ววางเลยพี่
ที่ตีไปแล้ว
โอเคครับผมหมายนี้ สวยมาก นะครับ เดี๋ยวผมขอใส่ถุงนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อทุกคนโอเค
พอเลิกงามยามได้เวลา เชิญเทพบนฟ้าทุกทิศลอยมาร่วมเป็นพยาน ในคืนกองไฟลุกโชนสวัยด้วยองค์ประธานสถิตสถานพระวิญญาณลอหกของไทย
เฮเฮเฮ
นำกิจการยืนนานสุขสันต์ เหมือนดังสวรรค์ที่เปลวเพลิงควันฟุ้งสู่กองไฟ มวลมารผจญขอให้ผ่านพ้นเรื่องใจความชั่วทั้งหลายมอดในตลอดกาล
จังหวะตัดปืนเข้า
อาบารมีโปรดจงมาคุ้มชีวีให้ลูกเสือทุกท่าน นำ ความรักสมัครสมานเกษมสำราญไปทั่วธานี ข้ามอบรมชื่นชมดวงใจ วันจากกันไปทุกคนในใจในฤดี
มันจัด
ในคืนกองไฟลุกโชนสะไว้ในทุกนาทีเป็นภาพสักขี ฟังฤดีไปชั่วนิรันดร์ ขอเชิญหมู่เสือออกมาลำวงเดี๋ยวนี้ค่ะ
อย่าลืมไม้งามด้วยนักเรียน
ใหญ่ใช่ไหมครับ
ใหญ่เท่าไหร่พอได้อยู่ทุกคน มาแล้วครับผมท่านผู้ชมครับนี่ครับ
โอ้โหพี่ได้อยู่เลยนะ
ได้อยู่นะสวยอยู่แหละเอา
ได้อยู่ดิพี่
โอเค
รุ่นนี้นะพี่นะ
รุ่นๆเลยนะ นี่ครับผม ทุกคนเห็นไหมครับ โอ้ยสวยๆเลยนะตรงนี้นะ กินข้าวเสร็จลงมาก็จับเลยทุกคน โอเคนะครับ มีลุ้นมีลุ้น
ไฟยังไม่ดับเลยพี่เป่าก็ติดแล้วครับ
ไม่เอา น้ำมันหอยใส่แล้วนัวนะโอ้ยหมึกตาเขียวซอสนี่ซูมหมึกตาเขียว ไฟรุนแรง
เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเชฟกระทะเหล็กนะครับผม ผัดอะไรนะ
ผัดหมึกหอมอะ
ผัดหมึกนะครับผมสุดยอดนะครับ
อาจารย์ทองผัดน่ากินว่ะ
นี่ครับทุกคนครับผม ผัดกะเพราหมึกทุกคนคงแบบว่านานๆนะที่จะได้มากินนะครับสำหรับคนที่ตกหมึกนะครับแต่คนที่ไม่เคยตกหมึกเลยไม่ได้กินแน่นอนทุกคนใช่ไหมนะบอย
ถูกต้องครับ
โอเคเมายัง
ยัง
เริ่มเมาแล้ว
เมาที่ไหนอ่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่อีกทีนึงนะโอเคครับผม
น่ากินมากอ่ะ
กินในนี้เลยไหม
เอาไม่เอาอ่ะ
ไม่ดีอะ
ในนี้ก็ได้อ่ะ
นี่นะจับเลยอะมา
ไม่ต้องใส่จานให้เปลือง
ตัด ฝั่งนี้เลยนั่งฝั่งนี้เลยไปละไป
บ้านอยู่แล้วเรา
โอเคครับผม
ไหนไข่ดาวพี่
ไข่ดาว
ไหนไข่ดาว
อยู่ในกล่องอ่ะ
มีเหรอ
เอาไหม
ไม่เอา
แสดงว่าพี่บอยผัดมาแต่บ้านนะครับ
อร่อยเลยนะ
โอ้โหน้องต๊อดวันนี้เป็นไงนี่เต็มจานเลยนะ
เต็มจานนะครับ
กินกับอะไรอ่ะ
กินกับหมึกกับผม
นี่เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยจานมาเลยใหญ่กว่าหน้าแก
หอมลื่นนะ ขาดกะเพรา
นี่ครับโอ้โหใหญ่กว่าหน้าเลย
ครับ
บอยลิ้นปีศาจ
นี่ เป็นไงลิ้นปีศาจลิ้นปีศาจท่านผู้ชม
ฉายาพี่บอย
วันนี้กับข้าวเรานะครับมีนี่ด้วยนะนี่ ผัดผักบุ้งไฟแดงฝีมือใคร ฝีมือเจนี
เจนี่
เจนีบายพาสนะครับผม
บำรุงสายตาครับ
บำรุงสายตานะ
ได้กินกับข้าว
นี่
พี่น้องคู่หูนรก
สุดยอดครับบรรยากาศ
พี่กับน้อง
แห่งความสุขนะครับผมนี่ครับ อ่ะตัดเลยตัด
ไม่เทหรอพี่
เทไหนนะ
นี่ช้อนกลางเหรอพี่
ฮะ มีไหนช้อนกลางเอาป่ะ
สำหรับข้าวก็หุงมานะครับทุกคนครับไม่ได้ซื้อแล้วก็หรือว่าไม่ได้มาหุงที่นี่นะครับ ดีนะที่หุงข้าวมานะครับผมไม่ต้องมาเสียเวลาหุงข้าวอีกนะครับ
ใช่ครับ
เหนื่อยเนาะ คำแรกอะใครจะเป็นคนชิมก่อนเลย เป็นไงตัดเป็นไง
ยังไม่ได้เลย
ยังนะ
กูยังไม่ทันตักเลย
โอ้โห พี่บอยนะครับน้าบอยนะบอยนะ
น่ากินมาก
หอมไหมนะผมนั่งเหนือลมยังหอมเลยอะ เป็นไงพี่
เกิดมาไม่เคยได้กินอะไรที่มันแบบว่า
อร่อยครับ
เค็ม
รสเกลือคว่ำหรือเปล่าวะเนี่ย
อร่อยดีครับ
เกลือคว่ำเหรอ
ให้เราเล่น
อร่อยตอนกินแล้วเหรออร่อยปะ
ครับ
เป็นกะเพราหมึกที่ไม่ได้ใส่กะเพรานะทุกคนนะครับใส่แค่พริกแล้วก็พวกใบมะกรูดนะครับเพราะว่าน้องป๊อตเราลืมนะครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินปลาก็เลยลืมนะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะครับผมเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนเดี๋ยวเราลุยกันหมาย
กะเพราหมูไม่มีหมูเคยเจอไหมกะเพราหมูไม่มีหมู
โน้น <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลุยเดี๋ยวดึกๆเดี๋ยวลุยหมายเอาหาไฟฉายไปส่องดูถ้ามีตัวใหญ่เดี๋ยวถ่ายให้ดูทุกคนโอเค
แซ่บเลย แล้วลมอ่อนๆโชยพัดเย็นๆนะ แจ๋วเลยอ่ะ ซอสแล้วข้าวกี่บาทเนี่ย ข้าว20เลยเหรอ น้องข้าว20เลย
แน่นแน่น
ครับ
คำแรกคือเผ็ดเลยพี่
อืม
โอเคครับอร่อยจัดครับ ผมเป็นคนชอบกินพริกเผ็ด เป็นคนชอบกินพริกครับ
ตอนมันมีตาอยู่แล้วทีตาตอน
เผ็ดจริง
ใหญ่ใช่ไหมครับ
ใหญ่เท่าไหร่พอได้อยู่ทุกคน มาแล้วครับผมท่านผู้ชมครับนี่ครับ
โอ้โหพี่ได้อยู่เลยนะ
ได้อยู่นะสวยอยู่แหละเอา
ได้อยู่ดิพี่
โอเค
รุ่นๆนี่นะพี่นะ
รุ่นๆเลยนะ นี่ครับผม ทุกคนเห็นไหมครับ โอ้โห สวยๆเลยนะตรงนี้นะ กินข้าวเสร็จลงมาก็จับเลยทุกคน โอเคนะครับ มีลุ้นมีลุ้น
ลองยังไงผมกันพี่
นะ โอเคโอเค อ่ะไม่เป็นไร วางสายก็ได้ไม่เป็นไร
พอเลย ตัวใหญ่อะทอง ไม่ใช่หินนะ
ไม่ใช่หิน
โหมาแล้วครับ
โอ้ยลากมาแล้วนู่น
ไหนพี่
มาแล้วมาแล้วโอ้โห
ลากมาแล้วลากมาแล้ว
ส่องไปส่องไป โอ้ยอย่าลากขึ้นเลยอย่าลากขึ้นเลย
ตัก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 
นู่นนู่นนู่น
สองกว้างสองกว้าง
ลากขึ้นเลยลากขึ้นเลย
โห
ไปใกล้ไปใกล้เลย
ไอ้บอสไอ้บอส
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหพี่ใหญ่นะเนี่ย
ยอด
รอบดึกรอบดึก โอ้โห
สุดยอดครับผม
โหใหญ่จัด
โอ้โห
โอ้ย รอบ4 ทุ่มกว่านะทุกคนนะ
เราหัวตั้งนาน
โอ้โหยังใหญ่
โอ้
สุดยอดไหม
ใหญ่ตัวกี้อีกเนาะ
ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกนะโอ้โห
โอ้โห
คุณผู้ชมครับผม
อิ่มอีกแล้วโอ
โอ้โห
โอ้โห้
ย หมึกด้วยโอ
สุดยอดสุดย้อด
ย
โอเค
รอบใหญ่ครับ
เกาะร้านดอกไม้
เอา โหคุณผู้ชมครับ
คู่มาเนี่ย
สุดยอดเลย โอ้โห สุดยอดนะครับผม
ตีตั้งนานไม่กัด
ลงไม้แรกโอ้โหเชดโย จับเลยสีนี้โอเคครับผม นู่นบุหรี่ทิ้งไว้ตรงนั้น มาไว้หัวน้ำเช้า มาไว้ครับหัวน้ำเช้าครับผม หัวน้ำเช้ามาแล้วทุกคนมาแล้วหัวน้ำเช้านะครับผม ไซส์นี่โอ้โห เด็กๆเลยนะครับทุกคนครับ <laughs> ไซส์เด็กๆเลยทุกคน นี่ เอาเก็บก่อน อย่างนี้ก็เก็บก่อนนะครับทุกคน โอ้ ฮึบ โทษนะน้อง
มีตัวอยู่ครับหัวน้ำเช้านะครับทุกคน สรุปแต้มครับผมวันนี้ก็ จะมาสรุปแต้มนะครับทุกคนก็ ตั้งแต่เมื่อวานตอนเราถึงนี่ประมาณ 4-5 โมงนะครับ5 โมงเย็นนะครับผม ก็กางเต็นท์ครับกว่าจะได้ตกอะไรก็มืดแล้วนะครับผม ก็ส่วนใหญ่จะได้ตกตอนกลางคืนครับผมตกกลางคืนได้ไซส์บอสน่าจะประมาณ7ตัวหรือ6ตัวเนี่ยประมาณนี้ครับก็คือมันมืดด้วยไม่ได้ถ่ายไว้นะทุกคนนะ ที่ถ่ายไว้ก็เห็นน่าจะมีตัว2ตัวที่ถ่ายได้นะครับผมเนื่องจากมันมืดแล้วก็ หากล้องไม่ทันเลยครับ แล้วก็ไอตัวเล็กนะครับตัวเล็กก็มีครับมีเยอะเลย หลายตัวเลยตัวเล็กได้น่าจะได้20-30ตัวนะครับตัวเล็กนะครับผม ก็ไม่ได้ถ่ายเหมือนกันเพราะว่ามันตัวเล็กครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเล็กอะเยอะครับตัวใหญ่อะนานๆจะเจอทีครับผม ส่วนใหญ่จะตกได้ตอนคืนครับกลางวันน่าจะ ตอนหัวน้ำเช้าไม่โดนเลยนะหัวน้ำเช้าโดนแต่ไซส์เล็กทุกคนครับไม่รู้เป็นไรนะครับผม ก็นั่นแหละครับมาสรุปแต้มฟังก็น่าจะประมาณนี้ครับผมก็น่าจะมีบรรยากาศให้ชมนะครับน่าจะประมาณนี้ครั้งแรกของเกาะนะครับผมเกาะร้านดอกไม้ ก็ยังไงฝากติดตามฝากรับชมก็คอมเมนต์ได้นะครับทุกคน ก็เมื่อคืนไม่นอน <laughs> นอนไม่หลับนะครับอากาศร้อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้มีประมาณเท่านี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย